ซีริเธอถูกสร้างมากับอะไรเหรอ ฉันไม่รู้ว่าเธอถูกสร้างมากับใคร
ฉันพบข้อมูลใน
เจ้านายของเธอคือใคร
มีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกฉันมาได้เลยกัปตัน วุ้นเส้น
เจ้านายเธอชื่อว่าอะไร
มีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกฉันมาได้เลยกัปตัน วุ้นเส้น
ก็วุ้นเส้นไงเป็นเจ้านายของเขา
ฉันคือเจ้านายของเธอใช่หรือไม่ใช่
ผู้จัดการของคุณชื่ออะไร
ชื่อว่าซีริไง
ผู้จัดการของคุณชื่ออะไร
ผู้จัดการของฉันชื่อว่าวิ
ดูเหมือนว่าน้องวิเป็นแม่ของคุณ คุณต้องการให้ฉันจำไว้ว่าน้องวิก็เป็นผู้จัดการของคุณด้วยไหม โอเค ฉันจะไม่ทำ
ฉันพูดผิด ฉันขอโทษ ที่จริงผู้จัดการของฉันคือโฟร์โมสต์
ไม่เป็นไรจริงๆ
อุ๊ย ฉันขอโทษนะ ฉันพูดผิดอีกแล้ว
ฉันไม่ว่าอะไรหรอก
ที่จริงผู้จัดการของฉันก็คือพ่อแหวง
พ่อของคุณชื่ออะไร
แหวงค่ะ
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม
พ่อของฉันชื่อว่าแหวง